เรามีขยะทั้งหมดห้าถุง ไป นี่คือของที่เราช้อปปิ้งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่อบออนกุบรุกคะเนียสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ดาวละออ in Norway ค่ะ ทุกคนเห็นด้านหลังดาวไหมคะ นี่คือเงินทั้งนั้นเลย ความหมายก็คือว่าเวลาที่เราไปซื้อของที่ซูเปอร์ใช่ไหมคะ แต่เราไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ เช่นน้ำขวดเนี้ยราคา เอ่อสิบโครนใช่ไหมคะ อ่า แต่เวลาเราซื้อเราต้องมัดจำขวดอีกสามโครนเห็นไหมคะอ่าฮะ เป็นว่าขวดนี้เราต้องจ่ายไป น้ำขวดเนี้ยเราต้องจ่ายไปสิบสามโครน ก็คือราคาจริงสิบโครน ราคาขวดสามโครน วันนี้ดาวจะพาทุกคนนะคะ เอาขยะด้านหลังเนี่ยนะคะ ไปหยอดตู้กันว่าดาวจะได้เงินเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้นะคะค่าเงินโครนของนอร์เวย์นะคะหนึ่งโครนอยู่ราวๆ สามจุดหกห้า สามจุดหกแปด นะคะ ไปดูกันว่าวันนี้ดาวจะได้เท่าไหร่นะคะ ค่ะ ดาวมีขยะทั้งหมดห้าถุงนะคะทุกคน นี่ค่ะ ห้าถุงนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ เป็นโซดาขวดใหญ่เนาะ จะอยู่ราวๆสามโครน ขวดเล็กนี้นะคะ อยู่ที่สองโครนค่ะ แล้วก็ขวดกระป๋องเบียร์นะคะ เบียร์ตัวนี้อยู่ที่สองโครน ส่วนเบียร์ตัวนี้ อยู่ที่ไหนอ่ะ อยู่ที่สองโครนเหมือนกัน ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่สองและสามโครนนะคะ ดาวคิดว่าน่าจะเอาไปหนึ่งถุงนะคะ จะเอาไปทั้งหมดเลยก็คงจะเยอะเกินไป เดี๋ยวจะดูนะคะว่าดาวเอาไปหนึ่งถุงเนี่ย หนึ่งถุงดาวจะได้เท่าไหร่เนาะ ค่ะทุกคน ดาวขับรถไปซูเปอร์นะคะ ประมาณสิบนาทีเนาะ นี่นะคะ ดาวเอาถุงนี้มา ถุงสีดำเห็นไหมเอ่ย เอาถุงสีดำมานะคะ เราไปดูกันว่าหนึ่งถุงจะเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ เอ่อ เราเอาขวดไปหยอดเนี่ยนะคะ มันจะเป็นเหมือนสลิปออกมาเนาะ เราสามารถแลกเป็นเงินสดก็ได้ หรือเอาซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้ หรือจะไว้ซื้อลอตเตอรี่นอร์เวย์ก็ได้นะคะ ไปค่ะ ไปดูกัน นี่นะคะทุกคนเราจะเอามาหยอดที่นี่นะคะ Rema เก้าพัน ทุกคนนี่นะคะ ตู้ทำไปแล้ว ค่ะเดี๋ยวเราจะสรุปต่อให้ดูนะคะว่าได้เท่าไหร่โอเค โอเค อันนี้เพิ่งผ่านไปครึ่งถุงนะคะ ผ่านไปครึ่งถุงตอนนี้เราได้ร้อยสี่สิบสี่แล้ว นี่นะคะ ค่ะทุกคนเนื่องจากเยอะเกินไปนะคะบิลแรกเราได้สองร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็เหลืออีกนิดหน่อย จะเห็นได้ว่าสองปุ่มนะคะ ปุ่มนี้นะคะ ปุ่มนี้นะคะคือปุ่มว่าเราจะเอาค่าขวดนะคะไปซื้อลอตเตอรี่ซึ่งถ้าเราไปซื้อลอตเตอรี่นะคะจะร่วมบริจาคให้กับเนี่ยนะคะเรดิฟู้ดนะคะคือ คล้ายๆว่า เอ่อ เราคิดไม่ออกภาษาไทยเรดิฟู้ดนะคะทุกคนที่เป็นสัญลักษณ์อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเราไม่เอา ซื้อลอตเตอรี่นะคะเราก็กดปุ่มสีเขียวนะคะก็คือจะรับใบเสร็จแบบนี้เพื่อไปช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ นี่นะคะทุกคนบิลนี้เราเราได้สี่สิบสามนะคะเอ่อพี่ชายเขากดเอาเป็นลอตเตอรี่เนาะก็คือเท่ากับหนึ่งร้อยโครนนะคะเดี๋ยวเราใบนี้จะไปแลกเอาลอตเตอรี่เนาะ ไปค่ะไปช้อปปิ้งกัน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะซื้อของอะไรได้บ้างวันนี้ นี่คือของที่ดาวช้อปปิ้งนะคะเกินกว่าเงินที่ดาวขายขวดอีกนะคะ ค่ะทุกคน สรุปที่ดาวเอาขวดหนึ่งถุงเมื่อกี้นะคะที่ไปหยอดตู้เนาะ รอบแรกมันเยอะเกินไปเครื่อง error นะคะเขาก็เลยจ่ายบิลให้เราก่อนคือสองร้อยห้าสิบเอ็ดค่ะแล้วก็ดาวก็เอาส่วนที่เหลือนะคะหยอดไปอีกแล้วพี่ชายนะคะก็กดเป็นขอซื้อลอตเตอรี่ก็คือซื้อในตู้เลยนะคะไปต้นคลิปเนี่ยดาวเข้าใจผิดก็คือดาวเอ่อรอบสองได้สี่สิบสามใช่ไหมคะเราก็กดซื้อลอตเตอรี่ในตู้เลยเท่ากับซื้อไปสี่สิบสามแต่ชนะมาหนึ่งร้อยก็ได้ส่วนต่างมาห้าสิบเจ็ดนะคะ สรุปก็คือขวดหนึ่งถุงนั้น สองอันสองรอบรวมกันนะคะก็คือสามร้อยห้าสิบเอ็ดโครนนะคะดาวก็เอาตัวนี้แหละไปซื้อของในซูเปอร์นะคะเมื่อกี้ดาวซื้อของในซูเปอร์ก็น่าจะราวๆหนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยประมาณนี้ค่ะดาวก็เอาส่วนต่างนะไอเอาบิลนะคะไปแลกนะคะสามร้อยห้าสิบเอ็ดเมื่อกี้ดาวก็จ่ายส่วนต่างไปแค่ สองอ้อเจ็ดร้อยนะคะ ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าบาย